กังวลใจหนักกว่ารอบแรกอีกเพราะว่าคืออย่างที่รู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครมันเป็น แหล่งทั้งแบบอาหารทะเลแหล่ง อุตสาหกรรมอะไรเงี้ยซึ่ง ธุรกิจทุกอย่างมันต้องใช้แรงงาน จำนวนมากซึ่งแรงงานต่างด้าวที่นี่ก็มีค่อนข้างเยอะครับแล้ว เออเรียกว่าไงสภาพแวดล้อมชีวิตความเป็นอยู่เขาไม่ได้ดีเหมือนเราอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคได้ค่อนข้างง่ายครับ
กังวลใจมากครับ เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันรุนแรงมากกว่า เมื่อระบาดหนักเมื่อตอนเมษาพฤษภามากนะมากถึงมากที่สุด เพราะว่าการระบาดครั้งเนี้ย มันเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลมาก คือมันไม่ใช่แค่สมุทรสาครนะครับ สิ่งที่ผมห่วงไปถึงทั่วประเทศ 250 วันที่เราไม่มีติดเลยในสมุทรสาครเนี่ย มันไม่ใช่หมายความมันไม่มีโควิดนะครับ ไม่มีคนติดโควิด แต่มันอยู่ใต้ดิน
เพราะเมื่อก่อนนี้ที่รอบที่แล้วว่ามันยังกันได้ไวไงแต่ตอนนี้มันกระจายไปแล้ว
เราเป็นคนมหาชัยเรากลัว ไม่ใช่ว่าเราไม่กลัว เรากลัวนะ แต่เราก็ไม่อยากให้คนมหาชัยเป็นพวกค้าขายทำกิน มันโตมากับตรงนี้โดยตรง แต่ถ้ามันเกิดแบบเนี้ยอยากให้คนที่ว่าไม่ต้องหลบต้องซ่อนไม่ต้องอายเขา ให้ออกมากล้าแสดงตนและรักษา แต่ถ้าเราไม่รอภาครัฐเราทำยังไงก็ได้ที่เราจะรักษาตัวเองออกมาได้ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วเรามีเจลพกอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเจล แล้วสั่งลูกน้อง ว่าทำอย่ากินของดิบอย่ากินอะไร ให้ใส่แมสเวลาทำงานคือบอกลูกน้องทุกคน ว่าให้รักษาตัว
ใส่แมสตลอดเวลาค่ะแล้วอยู่ในบ้านเราก็ต้องใส่นะออกมาหน้าบ้านก็ต้องใส่แล้วก็ล้างมือบ่อยๆมีแอลกอฮอล์พกติดตัวอยู่ที่บ้าน
เว้นการ ไปในที่ที่คนเยอะๆนะครับแต่แบบบางทีแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากก็คือ ผมมองว่าเราก็ควรที่จะช่วยกันดูแลตัวเองด้วยการแบบว่าหมั่นล้างมือทำความสะอาด แบบสุขภาพร่างกายสุขอนามัยให้เรียบร้อยครับแล้วก็ เว้นการที่แบบเราจะไป ทานอาหารหรือทานอะไรร่วมกับผู้อื่นที่เราทั้งรู้จักและก็ไม่รู้จัก เช่นแบบ อย่างตอนนี้งานรื่นเริงอย่างเงี้ยโต๊ะจงโต๊ะจีนนี่อย่าได้ไปแบบไปร่วมทานอาหารร่วมกับใครเลย
พยายามจะต้องเก็บตัวให้มากที่สุดจะไม่ออกไปไหนนะฮะ เสร็จธุรกิจการงานแล้วเราต้องกลับไปอยู่บ้านที่เราที่ไหนมีอยู่ก็คือเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ออกไปพบปะผู้คนมากมายจะไม่ไปพูดคุย แล้วก็สิ่งสำคัญสุดคือแมสนี่ขาดไม่ได้ แล้วก็เจลล้างมือแล้วก็ล้างมือบ่อยๆสิ่งที่ต้องปฏิบัติที่สุดเลยในตอนนี้วันหนึ่งเราต้องล้างมือหลายๆรอบหลายๆครั้งแล้วก็แมสนี่ คือพูดตรงๆอย่าไว้ใจอะไรเด็ดขาดไม่ว่าจะพูดคุยกับใครแมสเนี่ยจะต้องอยู่ ในจมูกและปากเราเสมอจะต้องปิด อันเนี้ยคือสิ่งที่เรา เตรียมและทำอยู่
คือช่วยจัดระเบียบให้มันดีกว่านี้หน่อยอะค่ะ เพราะว่าแต่ละที่ที่ไปมาเนี่ย อันเนี้ยวิ่งไปมา3ที่ ตั้งแต่ตลาดกุ้งตอนเช้าที่เขาแจ้งนะคะ ว่าให้ไปตี 4ไม่มีไปอีกที่หนึ่งคือทะเลไทย คือเหมือนเขาประสานงานกับทางรถเนี่ยไม่ดีอะ ไปถึงก็ยังรอกันตั้งแต่6 โมงเช้าอะค่ะ จนเพิ่งเมื่อกี้วิ่งมาที่นี่ถึงได้ตรวจ
ตอนเนี้ยผมอยากจะกราบวิงวอนว่าให้นายกต้องลงมาดูแลตรงนี้ เพราะว่าลำพังท่านผู้ว่าเองอ่ะเอาไม่อยู่หรอกครับผมเพราะว่ามันเกินละมันเกิน ปัญหาที่ลุกลามเนี่ยมันเกินจากผู้ว่าราชการจังหวัดเล็กๆที่จะจัดการ คือสิ่งที่อยากได้ที่อยากเห็นที่สุดก็คือการปิดจังหวัดล็อกดาวน์ให้เต็มที่เลยล็อกดาวน์ให้หมดแล้วก็ทำความสะอาดจังหวัดเข้าใจนะทำความสะอาดไม่ใช่ว่าเอาน้ำมาฉีดเอายามาฉีดทำความสะอาดคือหมายถึงขุดคุ้ยไอ้พรมที่มันอยู่ใต้พรมนะแรงงานเถื่อนแรงงานผิดกฎหมายต่างๆเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะได้ทหารเข้ามาจัดการสิ่งเหล่านี้เสียทีหนึ่งเพราะว่าถ้าลำพังถ้าเราปล่อยให้เจ้าหน้าที่ที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันจะลูบหน้าปะจมูกผมกราบวิงวอนเลยนะครับผมอยากจะให้ทาง ท่านนายกเนี่ย ลงมาดู
เราคิดว่ารัฐบาลได้ช่วยกันและมีสาธารณสุข มาเนี่ยอาจจะช่วยเหลือคนไหนที่เป็น คนไหนที่ว่าไม่นั่นขอให้ออกมายอมรับเกิดรักษาในนี้หายรักษาตรงนู้นหายแต่คนที่ ไม่ได้รักษาไม่หายมันก็แพร่เชื้ออยู่เหมือนเดิม นั่นแหละเราให้กำลังใจชาวสมุทรสาครเพราะว่าทำกินมาตรงนี้เลยตลอด ไม่อยากให้เจอแบบนี้แต่คิดว่ารัฐบาลคงจะช่วยได้มั้ง
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบรุกคืบในการเข้าไปแบบ ปูพรมเลยครับตรวจ ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงครับเพราะว่าผมมองว่าถ้าสมมติว่าภาครัฐไม่เดินหน้าลุยตรวจตอนนี้ผมว่ามันถึงเวลาแล้วมันอาจจะสายเกินไปกว่าที่เราจะควบคุมโรคได้นะจริงๆเพราะว่าแค่วันเดียวยอดพุ่ง500กว่าคนเนี่ยกับจากตัวอย่างที่ตรวจไป 1,000 กว่าคนผมว่ามันครึ่งหนึ่งเลยนะมันแล้วถ้าสมมติว่าประชากรมันเป็นแสนคนอย่างเงี้ยมันจะต้องติดกี่ร้อยกี่พันคน